ครับสวัสดีครับ พอดีล้างบ่อพอดีวันนี้ ก็เลยทำคลิปอธิบายเรื่องปลาไหลให้ฟัง เรื่องเพศนะครับปลาไหลคนสงสัยแล้วก็ถกเถียงกันเยอะมากนะครับเรื่องเพศ ปลาไหลนะครับ เป็นปลาสองเพศนะครับในหนึ่งตัว นะครับปลาสองเพศในตัวเดียวกัน นะครับดูแค่จบนะครับคลิปผมจะอธิบายเรื่อยๆ พอดูไม่จบแล้วสงสัยอีกนะครับ ปลาไหลเนี่ยมีสองเพศในตัวเดียวกันนะครับในช่วงเริ่มแรกของปลาไหลเนี่ยจะเป็นเพศเมียนะครับช่วงเริ่มแรกของปลาไหลนะครับ จะเป็นเพศเมีย ช่วงเริ่มแรกเนี่ยหมายถึงน้ำหนักนะครับน้ำหนัก1ขีดนะครับถึง4ขีดเนี่ยจะเป็นเพศเมีย นะครับแบบ 100% เลย แล้วน้ำหนักเลยนะครับ5ขีดขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเพศผู้แล้วฮอร์โมนจะเป็นเพศผู้แล้วจะไม่กลับมาเป็นเพศเมียแล้วนะครับนอกจากความยาวจะไม่เกิน50นะครับถ้าน้ำหนักเลยนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเพศผู้แล้วครับ คราวนี้ถ้าจะทำพันธุ์ปลาก็ไม่ต้องไปเลือกตัวที่ใหญ่นะครับตัว5ขีด6ขีดอ่ะไม่ต้องไปเลือกละ ให้เลือกไซส์เล็กนะครับ ไซส์2ขีดนะครับถ้าทำให้ดูไซส์2ขีดถ้าไม่มีก็1ขีด นะครับ เพราะ1ขีดถึง4ขีดเนี่ยฮอร์โมนเขาสามารถจะเป็นเพศผู้และเพศเมียได้นะครับในระหว่างน้ำหนักเขาขนาดนี้นะครับ1ขีดถึง4ขีดเนี่ยเขาสามารถจะเป็นเพศผู้ได้และเพศเมียได้นะครับแต่อยู่ในช่วงเวลาของเดือนฤดูผสมพันธุ์ นะครับ ปลาไหล1ขีด ก็ให้ปล่อย1ขีด นะครับอย่าปล่อย1ขีดแล้วก็จะไปดูเอาตัวผู้ตัวไซส์5ขีดมารวมกันนะฮะเวลาปล่อยในบ่อ ให้ปล่อยก็ปล่อย1ขีด ปนกับ2ขีดอย่างเงี้ยฮะให้ไซส์มันไล่ๆกันอ่ะ อย่าไปคิดว่าจะเอาตัวผู้5ขีดเอามารวมกับตัวเมีย1ขีดงี้ มันจะเกิดการกัดกินกันเอง นะครับ ดูเพศอ่ะดูแบบแค่นี้ดูน้ำหนัก ดูแค่ที่น้ำหนักอย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลย นะครับ การวางไข่ของปลาเนี่ย มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของปลานะครับปลาไม่ป่วยไม่เครียด ถ้าทำบ่อดีบ่อเพาะดี ปลามีสิทธิ์ออกได้ไวนะครับในช่วงฤดู วางไข่ เดือนกลางเดือนกุมภาเนี่ยก็ไล่มาเลยครับ มีนา ยาวมาเลย ยาวยันกันยาบางพื้นที่ตุลาเลยนะครับมันอยู่ที่บางพื้นที่นะครับ ถ้าฝนดีๆก็ยาวลากยาวนะครับ แต่ถ้าหนาวแล้วก็ เริ่มไม่มีแล้วนะครับ จะดูปลานะครับ เนี่ยไซส์150นะครับขีดครึ่ง150 170เนี่ยปล่อยให้เป็นไซส์แบบเนี้ยนะครับเวลาเราปล่อยในบ่อเพาะ จริงๆอ่ะปลาไหลช็อตเนี่ย ปลาไหลที่เขาช็อตมาเนี่ย มันสามารถเอามาเลี้ยงได้นะครับ ถ้ามันไม่กระดูกคดเลยนะ ถ้าเขาช็อตมาแล้วเราพักแล้วปลามันฟื้นแล้วกินอาหารแล้วนะเราสามารถเอามาเลี้ยงได้ ปลาไหลช็อตมาเนี่ย ไม่เป็นหมันถาวรนะ ไม่เป็นหมันถาวร มันจะ ปรับตัวนะครับปรับตัว แล้วมันก็จะวางไข่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นหมันถาวรแน่นอนปลาไหลไฟช็อตสามารถเลี้ยงได้นะครับ แต่ต้องให้เขาปรับตัวก่อนนะครับไม่ใช่โอ้โหช็อตมาสักตัวคดเลย แล้วก็ปลาไหลดักรันเงี้ยถ้าเราดักเองเนี้ยวันต่อวันเนี่ยตอนเช้าอ่ะเรามาพักแล้วก็มาให้อาหารให้เขาชินกับอาหาร แล้วก็ทำบ่อเพาะไว้รอ นะครับพอถึงแล้วก็ไปปล่อย นะครับ1 ตารางเมตรนะครับไม่เกิน4 ตัว เพราะเกิดเราไปปล่อยเลยเนี่ย เอาไปปล่อยเลยเนี่ยมันปลามันจะปรับตัวไม่ทันไหนก็ต้องเราต้องมาหัดอาหารถ้าบางคนทำได้ก็ฟุกไปนะครับ เพราะบางคน ถ้าเกิดเอาไปปลาไหลนามาปล่อยลงในบ่อเสร็จปุ๊บ ต้องมาหัดอาหารต้องมาอะไรอาหารอีก มันจะยุ่งยากแล้วทำให้ปลาปรับตัวได้ยาก เรามาเลี้ยงในน้ำใสไว้ก่อนถ้าเกิดใครมีพื้นที่อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไม่มีพื้นที่ก็หมักบ่อให้นานๆนะครับ หมักบ่อให้นานๆเดี๋ยวผมจะให้มาดูรูเพศเมียนะครับไซส์150เพศผู้จะเป็นสีขาวนะครับรูเพศจะเป็นสีขาว เพศเมียก็จะเป็นสีแดงที่พร้อมผสมนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปพลิกท้องดูอันนี้ผมพลิกให้ดู ให้รู้เฉยๆนะครับว่าเพศเมียที่พร้อมผสมจะเป็นสี อันนี้ยังออกไม่แดงมากนะครับ ยังออกไม่แดงมาก นะครับท้องเขาจะอูมบวมเลยนะครับเพศเมียแล้วตัวเขาจะอ้วนมันจะผิดกับตัวผู้เลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นสีออกอย่างนี้เลย สีแดงๆอย่างนี้เลย ถ้าเขาพร้อมมากๆมันจะสีแดงเลือนบวมเลยนะครับ เนี่ยครับรูเพศ แต่จริงๆอ่ะเราก็ไม่ต้องไปวัดไม่ต้องเอาไม้บรรทุงเป็นทัดไปวัดขนาดเอาดูแค่น้ำหนักก็พอ นะครับ ดูแค่น้ำหนักก็พอ แค่จำว่า1ขีดถึง4ขีดเพศเมียนะครับ1ขีดถึง4ขีดเพศเมียแน่นอน มันอยู่ที่ช่วงเขาจะปรับเป็นเพศผู้เพศเมีย ระยะช่วงเดือนไหนเท่านั้นเองนะครับ ปล่อย2ตัวออก2ก็มีปล่อย3ออก3ก็มีนะครับที่ผมทำอยู่ อันนี้ปล่อย3นี่ออก2แล้วนะครับฮอร์โมนเขาจะกลับไปกลับมา เนี่ยมันจะสีแดงนี้เลยนะครับแล้วท้องก็จะป่องนี้เลยนะครับเพศเมีย อันนี้ปลาผมขุนมันสมบูรณ์นะครับปลามันสมบูรณ์ นะครับสงสัยตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์มานะครับอันนี้ผมก็ทำตามคอมเมนต์ว่าอยาก ดูอะไรอยากได้ความรู้อะไรนะครับ ผมก็จะทำลงช่องแล้วก็เข้าไปดูที่เพจนะครับข้อมูล นะครับสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์ถามได้นะครับถามในเพจก็ได้อะไรก็ได้นะครับถามเข้ามา ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ